ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิป <coughs> แนวทางฮานอยของวันที่ 7 นะคะ เดือน 8 ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเจนิดจะให้ดูสถิติของวันที่ 6 ก่อนนะคะ ว่าที่เจนิดแนะแนวให้นะคะ เป็นแนวทาง <coughs> มีเข้าไหม <coughs> ค่ะ แนวทางของวันที่ 6 นะคะ ที่ให้ไปนะคะ ก็จะเป็นเน้นวิ่งรูท 3 กับ 5 นะคะสำหรับใครที่ชอบวิ่งหรือว่ารูทนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทางเจก็แนะนำให้เน้น 5 ไปนะคะ ทีเนี้ยก็เมื่อวานได้แค่หลัก 3 มาค่ะ คือ 5 ไม่มาเลยค่ะ 3 ก็ไปเข้าพิเศษล่างนะคะ ตัวหนึ่งก็คือได้ 3 1 นะคะ ส่วน หลัก 3 อีกทีนี้ก็คือฮานอยปกตินะคะ ก็เข้าตัวเจาะด้วยค่ะ 38 นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือยังอยู่ในสถิติที่ดีอยู่นะคะ ส่วนตัวการที่ให้ไปนะคะ 02 กับ 25 นะคะ 02 ออกนะคะ ทุกท่านไปออกทางพิเศษ 02 เป็นตัวกลับนะคะ แล้วก็ VIP 02 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่ายังดีนะคะทุกคน ก็คือทั้งเข้าเกือบทุกนอยเลยนะคะ แต่ว่า ปกติฮานอยปกติบนก็ <coughs> ไม่เข้านึกว่า 5 จะมานะคะ 5 หายเลยนะคะ เมื่อวาน วันที่ 6 ค่ะ ทีนี้เรามาดูของวันที่ 7 นะคะ ว่าแนวทางเจนิดจะให้มีอะไรบ้างเนาะ ค่ะ วันที่ 7 นะคะ ถ้าเน้นนะคะก็จะมี 5 วิ่งรูท 5 แล้วก็ 8 นะคะ ทุกคน ค่ะสำหรับ ถ้าตัวเน้น นะคะ เน้นก็จะให้เน้น 5 นะคะ อันนี้คือตาม 5 อีกวันหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้คิดว่ามาแน่นอน เน้น 5 นะคะ ส่วน พิเศษให้เน้น 5 นะคะ ปกติให้เน้น 8 นะคะ ทุกคน อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะคะว่ามาแน่ๆ พิเศษ 5 ธรรมดา 8 นะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวลงตัวเจาะก่อนนะคะ ตัวเจาะของ 5 หลัก 5 นะคะ หลัก 5 ก็จะมี 51 นะคะ 52 54 56 แล้วก็ 59 นะคะ แล้วก็สำหรับหลัก 8 นะคะ ก็จะเป็น 80 81 85 แล้วก็ 87 86 ค่ะ ค่ะ ตัวเจาะก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน ค่ะนะคะ ขยายให้เห็นใหญ่ๆ อันนี้ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่า เลขฮานอยเราทั้ง3นอยก็คือ อันนี้ก็คือเน้นให้แล้วนะคะเฉพาะตัวเน้นๆเลยที่เราจะเล่น ก็คือเราไม่ต้องเล่นเยอะอะค่ะ เราเล่นเฉพาะตัวที่เจาะหรือว่า เน้นวิ่งรูทเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งค่ะ 5 หรือ 8 แต่ว่าส่วนมากตัวเน้นที่ทางเจนิสให้นะคะ จะเข้าเสมอนะคะ ทั้ง3นอย ก็คือเราหยิบไปตัวเดียวได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบวิ่งนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมีความเสี่ยงสูงในการลงทุนนะคะ ก็คือเราก็เลือกสักหนึ่งตัวในการลงทุนนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทาง เลขฮานอยเฉยๆนะคะ ไม่แนะนำการพนันนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะของวันที่ 7 สำหรับคนเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ